รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากชี้ศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์รองรับนักท่องเที่ยว ประธานชุมชนวัดหลวงจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน สองพี่น้องชาวพม่าเสียชีวิตดับคาบ่อน้ำสองศพหลังรับจ้างลงไปล้างบ่อน้ำคาดขาดอากาศหายใจ ประธานชุมชนวัดหลวงจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนค่ะ นายเอกลักษณ์มหาวงศ์ประธานชุมชนวัดหลวงได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการและชาวบ้านในชุมชนวัดหลวงโดยมีวัตถุประสงค์ให้คนภายในชุมชนได้เข้ามาร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนวัดหลวงซึ่งเป็นการพึ่งพาตนเองก่อนอันนำไปสู่การสร้างชุมชนเข้มแข็งของชุมชนเมืองในเขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องร่วมกันแก้ไขคือการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมของปีนี้และการร่วมมือแก้ปัญหาขยะมูลฝอยซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนภายในชุมชนได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้ชุมชนวัดหลวงได้ดำเนินงานของชุมชนภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงโดยการช่วยเหลือตนเองในการแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วมกับคนภายในชุมชนก่อนก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนต่อไป ภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดภาคเหนือระดมพลรับ เอ อี ซี พัฒนาการค้าชายแดนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เป็นประธาน และวิทยากรในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเสริมสร้างศักยภาพเศรษฐกิจ เมืองชายแดนภายใต้ ประชาคมอาเซียนในหัวข้อ การค้าชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถึงผาอัน ประเทศเมียนมา เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดและอนาคตการค้าชายแดนแม่สอด ทำเงินได้แสนล้านจริงหรือโดยมีคณะนักศึกษาหลักสูตร ผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์ เทปคอร์ด รุ่นที่ เจ็ด กว่า สองร้อย คนเข้าร่วมการสัมมนา และมีนายบรรพตก่อเกียรติเจริญ อดีตประธานหอการค้าจังหวัดตาก และที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก และที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเป็นวิทยากร และมีการนำเสนอข้อมูลจากหน่วยงานในพื้นที่อาทิ นายพงเทพบัวทรัพย์ นายด่านศุลกากร พันตำรวจเอกพงษ์นคร นครสันติภาพผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก นายเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ซึ่งทุกฝ่ายต้องการให้มีการผลักดันเขตเศรษฐกิจชายแดนโดยเร่งด่วน และหล่อหลอมระบบการค้าชายแดน เข้ากับพื้นที่ฝั่งประเทศเมียนมาตามแนวชายแดน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ธนวัฒน์ พลวิชัย ผู้อำนวยการหลักสูตรและรองคณบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า ไทยกับพม่ามีโอกาสสูงมากในการพัฒนาการค้าชายแดน และโอกาสความเจริญเติบโตสูงมากในด้านการค้าชายแดนทุกด้าน เพราะพม่าเป็นประเทศพึ่งพัฒนาและเปิดประเทศ โดยเฉพาะด้านอำเภอแม่สอดที่มีจุดเชื่อมโยงด้านการคมนาคมสำคัญทุกด้านในกลุ่มประเทศอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว กัมพูชา พม่า และอินเดีย ฉะนั้นจะต้องให้มีการพัฒนาด้านการขนส่งให้มากขึ้น เช่นการสร้างถนน การเจาะอุโมงค์ การใช้เส้นทางชัน คดเคี้ยว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ธนวัฒน์กล่าวว่า การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ได้ประกาศตามมติคณะรัฐมนตรีมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ซึ่งปัจจัยทางการเมืองไทย มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆของประเทศ เช่นเดียวกับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน เพราะจะทำให้การสร้างงานสร้างรายได้ของประชาชนมาเป็นลำดับสุดท้าย เมื่อการเมืองต้องเข้าสู่การปฏิรูปก่อน และขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของรัฐบาลแต่ละชุด แต่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดนก็ไม่ใช่ปัจจัยทางการเมืองทั้งหมด หากรัฐสามารถนำระเบียบกฎหมายที่มีอยู่นำไปบังคับใช้ได้ ชาวบ้านพบกระสุนปืนคอทั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้กว่า ห้าสิบ ลูก นำไปมอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดน ระบุเป็นของกะเหรี่ยงรบกับพม่าสมัยก่อนฝังดินไว้ค่ะ ราษฎรบ้านแม่กืด ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้นำลูกกระสุนปืนคอ แปดสิบสอง คอ หกสิบ และกระสุนปืนคอชนิดอื่นๆ จำนวนกว่า ห้าสิบ ลูก ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอด ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่บ้านแม่กืด โดยชาวบ้านได้นำกระสุนทั้งหมดใส่ตะกร้าไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ จึงทำการตรวจสอบพบว่ากระสุนปืนคอจำนวนดังกล่าว มีกระสุนปืนคอ แปดสิบเอ็ด จำนวน สี่ นัด ที่ยังสามารถใช้การได้ จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าได้นำกระสุนทั้งหมดมาจากตะเข็บแนวชายแดนไทยถึงพม่าบริเวณบ้านวังผา โดยก่อนที่จะพบกระสุนทั้งหมดนั้นกำลังแผ้วถางหญ้าในไร่ และขุดดินลึกลงไป จนพบกับกระสุนจำนวนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกล่าวว่ากระสุนทั้งหมดน่าจะเป็นของกองกำลังชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงอิสระที่เคยรบกับฝ่ายรัฐบาลพม่าในสมัยก่อน แล้วพอฐานทางทหารแตกจึงหนีเข้ามาเขตไทยโดยนำกระสุนทั้งหมดไปซุกซ่อนฝังดินไว้ ขณะทางตำรวจตระเวนชายแดนได้รายงานให้กับพันตำรวจโทชัยวรุษพร้อมญาติ ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอดทราบ เพื่อประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดในการตรวจสอบ และทำลายทิ้งต่อไป ซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะนำกระสุนทั้งหมดไปยังบริเวณบริษัทแม่ปิงพนากิจที่เป็นบริษัทโม่หิน ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่าเพราะจะสะดวกกว่า พบสองพี่น้องชาวพม่าเสียชีวิตดับคาบ่อน้ำสองศพ หลังรับจ้างลงไปล้างบ่อน้ำ คาดว่าขาดอากาศหายใจค่ะ พันตำรวจโทธนพลชูทอง สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จังหวัดตาก ได้รับแจ้งมีเหตุคนลงไปล้างบ่อน้ำ และเกิดขาดอากาศหายใจเสียชีวิตคาบ่อน้ำรวมสองศพ บริเวณหลังบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเก้า หมู่ สาม ตำบลท่าสายลวด จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าสายลวด เดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สักชั้นเดียว ยกสูง บริเวณหลังบ้านมีชาวบ้านที่ทราบข่าวไปยืนดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบบ่อน้ำ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เมตร ลึกประมาณ สิบ เมตร หน่วยกู้ภัยช่วยกันนำศพขึ้นมาจากบ่อรวมสองศพ ทราบชื่อภายหลังคือ นายโกอ่องอายุ สามสิบ ปี ไม่มีนามสกุลสัญชาติพม่า นายโกไทย อายุ ยี่สิบสี่ ปี ไม่มีนามสกุลสัญชาติพม่า จากการสอบถามนายดีล่าหลวงอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนได้จ้างวานนายโกอ่องและนายโกไทย สองพี่น้องชาวพม่าคนละ หนึ่งร้อย บาทให้ลงไปล้างบ่อน้ำ ตนเห็นนายโกอ่องลงไปล้างบ่อน้ำเป็นคนแรกได้ประมาณสักสิบนาที ก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อนายโกไทยได้ยินเสียงดังกล่าวจึงลงเข้าไปช่วยเหลือ จากนั้นเสียงทั้งสองคนจึงเงียบสงบลง ซึ่งตนเห็นผิดสังเกต จึงเดินไปดูในบ่อน้ำพบว่านายโกอ่องและนายโกไทยเสียชีวิตคาในบ่อน้ำจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดำเนินการตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุดังกล่าวนั้นอาจจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจ เพราะช่องที่ลงไปนั้นเป็นช่องขนาดเล็ก จึงทำให้อากาศไม่พอ อาจจะทำให้เสียชีวิต ซึ่งต้องรอการชันสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากชี้ศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ ติดแอร์รองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ห้องศูนย์อัญมณี อาคารพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่า เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุวัฒน์ พรหมสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำคณะอบรมผู้บริหารระดับสูง เทปคอร์ด รุ่นที่ เจ็ด ศักยภาพการค้าชายแดน และการผ่านชายแดนของจังหวัดตาก เข้าเยี่ยมชมศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์ รองรับความเจริญในการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัย ผู้อำนวยการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้า และการพาณิชย์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สวนี ไทยรุ่งโรจน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นายนิยมไวยรัตน์พาณิชย์ รองประธานสภาหอการค้าไทย นายอำนาจนันทหาร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด และหัวหน้าหน่วยงาน พร้อมตัวแทนหน่วยงานราชการ ภาครัฐและเอกชน เข้าเยี่ยมชมในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน ศูนย์อัญมณีแห่งใหม่ติดแอร์ ตั้งอยู่อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่า ติดกับศูนย์กลางแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด เยื้องโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องประดับอัญมณี หยก ทับทิม ยี่หร่า กำไลข้อมือ แหวน และสร้อยคอ รองรับนักท่องเที่ยว และประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชมได้ในราคาเป็นกันเอง หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไป ในเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้โยมผู้ชายตอบว่า ผมชื่อ นายก ผมชื่อนายก ผมชื่อนายก ภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်နာမည်ကောဖြစ်တယ် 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 หรือ ใช้คำว่า ဒကာနာမည်ကောဖြစ်တယ် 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 แล้วลงท้ายด้วย ขอรับ ภาษาไทยว่าขอรับก็ภาษาพม่าว่าพยา พยาพยาแปลว่าขอรับ สำหรับผู้หญิงคำตอบตัวอย่าง တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ် တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ် หรือဒကာမขอไข่ဖြစ်တယ် ဒကာမขอไข่ဖြစ်တယ် ဒကာ สำหรับผู้หญิง คำตอบยกตัวอย่างว่า ดิฉัน ชื่อ คอ ดิฉันชื่อคอ ภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်หรือ ใช้คำว่าဒကာမก็ได้ ว่า ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ที่นี่ก็เหมือนผู้ชาย คำลงท้ายนี่เหมือนผู้ชายว่า เจ้าข้าเจ้าข้าก็ภาษาพม่าว่าพญา พญาพญาတပည့်တော်မနာမည် ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရားဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด